สวัสดีครับผมจากโกเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ นะครับผมมื้อนี้เช้าของวันอาทิตย์เนาะวันหยุดนะครับผมก็ ผมก็มาให้ปุ๋ยทางใบ นะครับผมรอบที่ห้านะครับผมรอบที่ห้าของ มันอายุหนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบหกมื้อนะครับผมยี่สิบหกมื้อนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็พอให้ปุ๋ยเสร็จแล้วเนาะนะครับผมผมก็มานั่ง มาติดตามนะครับผม คือมื้อนี้ว่าสิพาเบิ่งนะครับผม เบิ่ง เบิ่งลักษณะของต้นมันเฮาแล้วก็บรรยายนำกัน เป็นหยังจึงต้องมาเบิ่งมาติดตามกว่าเพื่อ เพื่ออยากอยากเบิ่งว่าการพัฒนาของมันเป็นไปจั่งใดกับสำหรับปุ๋ยสูตรนี้ นะครับผม นะครับผมก็ ตอนแรกเลยนะครับ ต้นกับก้านนะครับผม ต้นสร้างต้นสร้างใบสูตรนี้นะ ต้นกับก้านสมบูรณ์ได้ตามสเต็ปเลยพี่น้อง ได้ตามสเต็ปเนาะ ก็อู้ลำอวบใหญ่ขอตาที ลำอวบใหญ่ขอตาทีแล้วก็ก้านใหญ่ยาวพี่น้องเบิ่ง กลางออกได้ดี นะครับผม ลำอวบ แล้วก็ต้นก็สูงขึ้นนะครับผม มันอายุหนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบหกมื้อเนี่ยมันมันสูงคักเติบแล้วถ้าถ้าวัดค่าประมาณเนี่ยแสดงว่าคือมันสูงมากเลยนะผมก็ถือว่าสูง หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบหกมื้อนี่เอง นะครับผม แล้วก็เป็นพุ่มดีเพราะว่าขอตาเขาที่เนาะขอตาที่มันก็เลยมีมีกิ่งหลายกิ่งหลายแล้วมันก็เลยเป็นพุ่มดีใหญ่สูง นี่คือสร้างต้นสร้างใบได้สมบูรณ์นะครับผมสร้างต้นสร้างใบได้สมบูรณ์แต่ว่า คือตอนนี้มันก็ มันมาไอ้มีเพี้ยแป้งนะครับผม แป้งมามาระบาดมาเกาะ แล้วก็นำพาโรคใบหงิกนะผมกำลังแพร่ขยายมื้อนี้ผมมาฉีดปุ๋ย เป็นสูตรที่ ป้องกันนะ บ่รู้ว่าป้องป้องกันได้บ่แต่ว่ามันรักษาบ่ได้ดอกแต่ว่าป้องบ่รู้ว่าป้องกันได้บ่คือมันเป็นสูตรปุ๋ยที่ผมยังบ่อยากใช้ดอกแต่ว่าจำเป็นต้องมาใช้เพราะว่า มันเป็นปุ๋ยสูตรที่มีกลิ่นนะผมเป็นปุ๋ยสูตรที่มีกลิ่นตัวนี้ผมหมักไว้ อีกถังนึงคือเอาไว้ถ้าเอาใส่ตอนเขาอายุสามเดือนนะ บัดที่นี่ มันบ่บ่ได้แล้วมันมันต้องไม้แมงวีขาวมันระบาดหลายผมก็เลย เอาเอามา พ่นก่อนเลยนะครับผมเพื่อป้องกันเนี่ยเนี่ยเขาจะมีติดอันนี้คือติดเป็นเป็นคราบเป็นคราบติดอยู่นี่คือความมันของปุ๋ยหมักนะครับผมความมันของปุ๋ยหมักแล้วก็ แล้วเขาก็มีกลิ่น <laughs> พี่น้องดมมึง กลิ่นแห้งมากเลยนะครับผมก็ ก็โอก็บ่เป็นหยังก็ถ้าเราทนได้ดีก็มันก็บ่ได้ถือกับว่าแบบ เหม็นที่เป็นลมเป็นหยังเนาะ <laughs> พี่น้องเนาะ มันก็คือปลาแดกปลาร้าเฮานี่ล่ะนะครับผมเป็นปุ๋ยหมักสูตรนี้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวผมจะลงคลิปไปให้เบิ่งนะครับผมสำหรับปุ๋ยสูตรนี้นะครับผมว่ามันเป็นสูตรใดมันผมอัดคลิปไว้อีกแล้วแต่ว่าอันนี้คลิปนี้ผมจะพามาเบิ่ง นะครับผม เนาะอันนี้ก็คือความสมบูรณ์นะครับผมความสมบูรณ์ของ การสร้างต้นสร้างใบคือผมว่าหนึ่งเดือนยี่สิบหกมื้อนี่ผมว่า โอเคนะครับผมถือว่าประสบผลสำเร็จ นะครับผมหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนยี่สิบ เอ่อยี่สิบหกมื้อได้มันได้ขนาดนี้ตอนแรกในใจผมนะ ฮอดที่คิดแบบว่าโห มันมันผมบางทีผมก็ย่านมันขึ้นต้นเนาะผมย่านมันขึ้นต้นคักโพดนะใจผมนะอยาก เอาสูตรหัวเพื่อมาใส่ก่อนเพื่อหยุดต้นนะแต่ว่า ก็คือบ่เป็นหยังมันเป็นมันน้อยอยู่ผมก็เลยมาคิดอีกเทื่อนึงก็คือคือใจนะใจเนาะพี่น้องเนาะใจระแวงนะย่านมันขึ้นต้นโพดนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเอาไปโลดสามต้นสร้างต้นสร้างใบไปก่อนพี่น้องหัวมันมาตามอยู่แต่ว่าพอช่วงสามเดือนเราเดี๋ยวเราค่อยยังเอาสูตรหัวใส่ให้เขาเอาเดี๋ยวเขาขยายหัวเองเนาะพี่น้องเนาะ นะผมเอา ก็บัดที่นี่เบื้องต้นเบื้องใบเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือประเมินแล้วผมว่ามันก็ ประสบผลสำเร็จนะผมผมว่าประสบผลสำเร็จเลยนะผม ถ้าได้ขนาดนี้นะครับผมที่นี่ ผมว่าสิพาเบิ้งระบบฮากนะผมเบิ้งระบบฮาก นะผมแล้วก็เบิ้งระบบฮากแล้วก็ เพราะว่าเป็นหยังคือยังต้องเบิ้งระบบฮากมันแค่อายุหนึ่งเดือนยี่สิบหกมื้อเนี่ยเป็นหยังก็ต้องเบิ้งระบบฮากเพราะว่าผมเบิ้งแล้ว ลำโครงสร้างของลำต้นน่ะมันมันรู้สึกว่ามันอวบใหญ่น่ะพี่น้องผมคิดว่าหัวมันต้องมานำอยู่จากหน่อยมันผมผมว่าหนึ่งเดือนยี่สิบหกมื้อนี่น่าสิเป็นหัวแล้ว มีหัวประมาณนิ้วก้อย หรือน้อยกว่านิ้วก้อยเนี่ย หรือว่าเป็น เริ่มเริ่มเริ่มสิเป็นเฮามองออกว่าเป็นหัวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาเบิ่งกัน แล้วพี่น้องบางคนเนาะ เดี๋ยวบ่แม่นบางคนแบบ พี่น้องอาจสิว่า เป็นบ้าไปหาเบิ่งเบิ่งมัน ไปหาไปหาเบิ่งหากเบิ่งหยังมันสำปะหลังแต่ว่าพี่น้องครับ มันเป็นการทดลองนะผมทดลองปุ๋ยพร้อม แล้วก็เป็นการทดลองปุ๋ยเนาะ หนึ่งปุ๋ยแล้วก็เพื่อพัฒนาอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อพัฒนาต่อไปเพราะว่าเขาสิเฮ็ดแบบเดิมๆแบบเดิมๆติพี่น้อง สิใส่แต่ปุ๋ยแบบนั่นอันนี้ติอันนี้คือเป็นการทดลองแบบระบบลดต้นทุนนะครับผมก็เลยต้องพาเบิ่งเรื่อยๆแล้วก็เบิ่งติดตามเบิ่งเรื่อยๆถ้า เกิดว่าโตนี่นะ ระบบนี่นะ สำเร็จมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่น้อง ถ้าเกิดว่าพี่น้องผู้ใดสนใจอาจจะเป็นประโยชน์กับเพิ่นเนาะแบบว่าเอาไปเฮ็ดนำเรามันเป็นระบบลดต้นทุนนะพี่น้องคือมันทุนอยู่แค่นี้นะแม่นบ่ เฮาก็สิได้สับเปลี่ยนในการปลูกแบบใหม่ เนาะพี่น้องเนาะบ่บ่ต้องไปเดิมๆอีกแล้ว นะครับผม คือแปลงนี้ผมสิโดดออกมากล้าทดลองเพราะว่า มันบ่ได้รองพื้นนะครับเนี่ยบ่ได้รองพื้นปุ๋ยนะโดยที่เฮา มีแค่ท่อนมันนะเฮาก็สามารถไปปลูกได้แล้วนะ โดยที่แม่นบอกพี่น้อง นี่แหละเอาเดี๋ยวอันนั้นเขายังว่ากันเดี๋ยวมาเบิ้ง คลิปนี้มาเบิ้งหัวกัน อันนี้ก็มันเป็นกะจะว่ากันเนาะพี่น้องเนาะขุดเบิ้งหัวเบิ้งหยังคือมันเขาก็อยากทดลองแล้วก็เบิ้งพร้อมว่าปุ๋ยสูตรนี้ในงบนี้ในระบบนี้ ว่าเขาสิมันดีเป็นจังไดเนาะก็มันก็ต้องติดตามจังซี่ไปเรื่อยๆแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ้งว่า ระบบหัวระบบรากเขาเป็นจังไดนะครับผมตอนนี้ ฤดูฝนเนาะ เข้าใจเลยล่ะหากหากฝอยเขาหลายขนาดเลยหากหากินเขาหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ้ง เป็นหากหากเต็มเลยพี่น้อง หากเพียบเลย อันที่เป็นหัวกำลังมีคือกัน โอ้หากฝอยหลายแท้พี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ต่ำเนาะพี่น้อง มันต้องเฮ็ดเบาๆนะครับมันต้องเฮ็ดเบาๆนะครับผม ต้องเฮ็ดเบาๆ เพราะว่าผมก็ มันก็ตำหากเขาหากเขาหลายหลายเด้ ช่วงอายุนี้ เอา ผมบอกไปน้ำบ่ได้พี่น้องผมต้องใช้สมาธิ <laughs> เพราะว่ามันต่ำเขาแล้วต่ำเขา เดี๋ยวมาเบิ่งกันน้ำกันเลยนะครับผม มาเบิ่งน้ำกัน เอา เบิ่งคร่าวๆพี่น้องครับ มา หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบหกมื้อนะครับผมพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับกล้องไปเลยดีกว่านะครับผม มาแล้วครับพี่น้อง หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบหกมื้อครับ พี่น้องเบิ้งหัว นะครับผมเบิ้งหัว โอเคจังที่ผมว่าเลยนะครับผมหัวออกมาประมาณนี้เลยครับ พี่น้องเบิ้ง เราเราตอนนี้นะครับผมโครงสร้างของหัวนี่ผมบอกเลยว่าเกษตรศาสตร์ ได้โครงสร้างหัวแบบนี้ผมว่าดีเลยเพราะว่ามันยาวเลยเนี่ยพี่น้อง มันสิมงบอกว่าเขายาว ยาวเข้ากับโครงสร้างของต้นเลย เนี่ย มาแล้วพี่น้องหัวมาแล้ว หนึ่งเดือนยี่สิบหกมื้อนะครับ หนึ่งเดือนยี่สิบหกมื้อได้หัวขนาดนี้ผมว่า เรานี่แค่ตรงนี้นะครับยอมนี่ คือมันดกพี่น้องดกแท้ เพราะว่าอีกอู้ แปดประมาณสิบขึ้นแท้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยว ติดตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ยังไม่กล้ารูปหลายเพราะว่าก็หากฝอยเบิ้งเนี่ยเนี่ยหากฝอยหากหากินเขาก็หลายเนี่ย จังเสียหากหากินเขาก็อาจจะบางอันก็อาจจะกลายเป็นหัวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะยังบ่กล้าขุดหลายเพราะว่ามันขาด เอา ปาดเห็นประมาณนี้แล้วพี่น้อง นะครับเห็นแบบนี้แล้ว ผมก็ว่า ผ่านนะผมผ่านแล้ว คือตอนนี้คือยังบ่ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกก็คือผ่านในระยะอายุนี่ ได้หัวแบบนี้แล้วพี่น้องอายุนี้ได้หัวแบบนี้นะครับ นี่คือเอาให้พี่น้องได้เห็นได้ติดตาม เพราะว่ามันเป็นการทดลองปุ๋ย นะพี่น้องเนาะมันเป็นการทดลองปุ๋ยนะครับผม นะครับผม มันก็เป็นการทดลองปุ๋ย นะครับผมแล้วก็เขาต้องติดตามแบบนี้นะผมว่า สูตรสั่งต้นสั่งใบโอเค คือต้นกับใบมันประสบผลสำเร็จแล้ว เนี่ยก็คือต้นมันงามอวบใหญ่เนี่ยสำเร็จแล้ว แล้วก็หัวมันก็มาตามอยู่พร้อมพี่น้องเบิ่ง หัวมาตามพร้อมนะครับ เนี่ย แป๊บเดียวนะผมสามเดือนนี่หัว ซ้ำสองนิ้วสองนิ้วเลย ผมรับประกันได้ถ้าแบบเนี้ย สามเดือนแล้วตอนนี้มันเป็นฤดูฝนนะครับมันเร่งได้ มันเออคือมันมันไวมันไวอีหลีนะครับผมสามเดือน นะครับ นี่ พี่น้องผมว่า โอเคนะผมผมพอเขามาเห็นแบบนี้แล้วเขาก็ มั่นใจเริ่มมั่นใจเนาะในในระบบแบบนี้ ในทุนที่ซ้อนี่ ผมก็อยากสิเว้าเรื่องทุนไปกับแต่ละคลิปแต่ละคลิปพร้อมเพราะว่าตอนนี้ ให้เว้าเลยว่า ผมบ่ได้เว้าเรื่องผมสิบ่บวก กับปุ๋ยหมักเพราะว่าปุ๋ยหมักมันเป็นงบประมาณที่น้อยมากอีหลีนะครับผมมันน้อยมากอีหลีแล้วก็มันสามารถใช้ได้แบบ สมมติว่าเราหมักอยู่งบประมาณสี่สิบห้าสิบบาทนะมันใช้ได้เป็นร้อยไร่เลยมันได้ถังบักใหญ่เลยถังเป็นร้อยลิตรเลย นะครับผมสำหรับปุ๋ยหมัก เนาะพี่น้องเนาะงบประมาณประมาณนี้ นะครับผมแล้วผมก็เลยบ่บวกนะครับผมผมสิเว้าว่าตอนเนี้ยมันตัวเนี้ย หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบหกมื้อตอนนี้กับลักษณะต้นหัวใบแบบนี้แล้วก็มีหัวแบบนี้นะ อยู่ที่งบประมาณ ผมซื้อปุ๋ยเกล็ดถุงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้องร้อยยี่สิบบาท แค่นั้นนะผมแค่นั้นเอง นะผม ร้อยยี่สิบบาทหนึ่งเดือนยี่สิบหกมื้อกับมันที่แบบนี้ นะผม แล้วก็บ่แม่นว่าผมเอาให้เบิ่งแต่ต้นนี้นะครับเพราะพี่น้องถ้าผู้ใดติดตามก็เห็นอยู่ว่าแปลงนี้เสมอกันดี ถือว่าเสมอกันอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอกันเบิดแปลงมันมีแปลงเป็นแปลงหาไร งบประมาณของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ยังบ่หมดนะครับยังบ่หมด ผมยิพ่นได้ประมาณอีกจากประมาณจากสองรอบ สำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยที่พ่นได้อีกสองรอบก็พอดีเลยกับ มันอายุครบสามเดือน นะครับผมอีกสองรอบเพราะว่าผมผมไหนทิ้งช่วงแล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้ผมซีซีผมรอบที่หาเราไปยังคือต้องต้องมา เล็งเพราะว่ามันเห็นเพี้ยผมก็เลยได้มาเล็งเกินไป ตอนนี้ก็ได้รอบนี้เราก็ป้องกันไป นะผมเอ้า เว้าเหงาเติบเนาะก็มามาเว้ากันนะเนาะพี่น้องเนาะสารสุขทุกข์ดิบกันแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็เว้าไปเรื่อยๆเพื่อ อาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง อันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนาะแต่ละเรื่องแต่ละราวแบบ ว่ามันเป็นจั่งใดอาจจะเป็นประโยชน์นะครับผม ก็นี่แหละก็เราก็ให้พี่น้องได้เห็นพร้อมว่ามันมันเป็นมาในรูปแบบใดนะครับผมเพื่อพี่น้องได้มั่นใจ ตอนนี้มันมัน ถ้าเราเฮ็ดให้เห็นภาพให้เห็นหยังพร้อมแล้วเราก็เว้าไปนำนี่พี่น้องสิได้มั่นใจได้ได้ไปนำพร้อมเด้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่แม่นว่าแต่เว้าไปซื่อๆเว้าไปซื่อๆนะครับผมเว้าผู้ใดผมก็เว้าได้คือกันว่าโอ้สิเอาเฮาเงาละยี่สิบ สามสิบก็คือเว้าไปซื่อๆมันได้แต่ว่าอันนี้ผม ระบบนี้ มาสร้างความมั่นใจก็คือ เว้าไปพร้อมเอารูปให้เห็นแล้วก็เฮ็ดให้เห็นพร้อมให้เบิ่งพร้อม เนาะพี่น้องเนาะเอ้า ก็ <laughs> ประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวสิเข้าบ้านแล้วพี่น้องมาฉีดปุ๋ยเช้านะครับผมเนาะก็จีบ ก็บ่มีหยังก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผมมีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ก็คลิปนี้จากโกเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม